ความเป็นผู้นำคือหนึ่งในสิ่งที่ทุกๆองค์กรต่างมองหา และวงการธุรกิจเองก็มองหาหนทางมากมายในการสร้างภาวะผู้นำให้กับเหล่าพนักงาน งบประมาณถูกใช้ไปกับการพยายามพัฒนาภาวะผู้นำนี้ให้กับคนในองค์กรมากมายนะครับ เห็นได้ชัดว่าความเป็นผู้นำเนี่ยเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่มีความต้องการสูงมาก แต่ทราบไหมครับว่าท่ามกลางความพยายามเหล่านี้นะครับ อีกฟากหนึ่งนะครับ ความเป็นผู้นำเนี่ยกลับเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่หลายๆคนไม่อยากมี วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าทำไม
It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture อีกแล้วนะครับ วันนี้แก้วที่ สี่ร้อย ถ้วนนะครับ อยู่กับผมท็อปณัฐวุฒิ หาญสุวัฒน์นะครับ เมื่อเราพูดถึงการเป็นภาวะผู้นำแล้วเนี่ยครับ หนึ่งในสิ่งสำคัญคือภาพที่คนคนนั้นมองตัวเอง งานวิจัยพบว่าการเห็นภาพตัวเองเป็นผู้นำเนี่ยครับ คือก้าวแรกที่สำคัญมากๆ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นได้จริงๆ และความไม่มั่นใจที่เห็นภาพตัวเองเป็นผู้นำเนี่ยคือสิ่งที่ขวางไม่ให้คนที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมแล้วก็ตามเนี่ยก้าวไปเป็นผู้นำได้ แล้วเมื่อถามถึงสาเหตุแล้วนะครับ แน่นอนว่ามีปัจจัยหลายอย่างมากๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องครับ งานวิจัยที่ผ่านๆมานะครับ พอพบว่าความกังวลเกี่ยวกับภาพลักษณ์เนี่ยครับ เป็นตัวแปรสำคัญเลยที่ทำให้คนไม่กล้าเริ่มพัฒนาตัวเองในฐานะผู้นำ แล้วล่าสุดก็มีงานวิจัยหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ ที่ศึกษาประเด็นนี้ในเชิงลึก จากการสำรวจพนักงานกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนครับ เขาพบเช่นเดียวกันครับว่ายิ่งคนห่วงภาพลักษณ์ในฐานะผู้นำเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งไม่อยากเป็นมากขึ้นครับ แต่นอกเหนือจากข้อสรุปนี้แล้วนะครับ งานวิจัยยังระบุได้ถึง สาม ที่มาหลักๆของความกลัวในด้านภาพลักษณ์ที่ทำให้คนไม่กล้าขึ้นมาเป็นผู้นำมีดังนี้ครับ หนึ่งเลยคือกลัวที่จะดูเป็นคนบ้าอำนาจ ปัจจัยที่พบเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ คือหลายคนมองว่าความกังวลเนี่ยมาจากการที่ ไม่ต้องการดูเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการครับดูเป็นคนเผด็จการ หรือการถูกมองเป็นคนใช้อำนาจ ถ้าเกิดพวกเขาต้องมารับบทบาทเป็นผู้นำ ข้อสองครับคือความกลัวว่าจะถูกมองว่าแตกต่าง อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่พบรองลงมาครับ ว่าถ้าเขาขึ้นเป็นผู้นำเนี่ยจะต้องถูกแยกออกจากกลุ่ม ถูกเพ่งเล็งหรือการเป็นจุดสนใจมากกว่าคนอื่นๆ แม้ว่าความสนใจนี้จะเป็นความสนใจในแง่ดีก็ตามนะครับ หรือมาจากการที่ถ้าพวกเขาต้องเป็นผู้นำแล้วเนี่ยเขาจะสูญเสียความเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของกลุ่มไป แล้วก็ข้อสามนะครับคือความกลัวที่จะถูกมองว่าเขาไม่คู่ควร อันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าเขามองว่าตัวเองคู่ควรกับตำแหน่งนี้หรือเปล่านะครับ เพราะหนึ่งในความกลัวที่พบบ่อยที่สุดเลย คือการที่เขาถูกคนอื่นมองว่าพวกเขาไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ จะเห็นได้ว่าความกลัวทั้งสามเนี่ยครับเป็นเรื่องที่จริงๆก็สมเหตุสมผลนะครับ ทั้งหมดนี้สามารถเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นมามากกว่าจะไม่เกิดนะครับ หลายๆคนที่ขึ้นมาเป็นผู้นำก็อาจจะต้องแบกรับกับสถานการณ์เหล่านี้ แล้วก็ต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับ แต่ประเด็นสำคัญของเราในครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องว่ามัน make sense หรือไม่ครับ แต่มันคือคำถามที่ว่าความกลัวเหล่านี้นะครับ มันส่งผลยังไงต่อคนที่ทำงาน แล้วส่งผลยังไงต่อภาพที่เขามองตัวเองยังไงบ้างนะครับ โดยงานวิจัยก็พบข้อสรุปครับที่ยืนยันว่ายิ่งพนักงานเนี่ยกลัวสิ่งเหล่านี้มากขึ้น พวกเขายิ่งไม่เห็นความเป็นผู้นำของตัวเอง และผลที่ตามมาคือเขาก็จะต่อต้านโปรแกรมพัฒนาใดๆก็ตามนะครับ ที่องค์กรจัดสรรมาให้ เหลือจะถึงขั้นเลือกที่จะทำตัวในทางตรงกันข้ามเลยนะครับ เพื่อไม่อยากให้ถูกเห็นว่าความเป็นไปได้ที่พวกเขาเป็นผู้นำเนี่ยเป็นยังไง และนั่นยิ่งทำให้ความพยายามขององค์กรในการปั้นผู้นำเนี่ยเป็นเรื่องที่ท้าทายกว่าเดิมครับ แต่ข่าวดีคือนอกเหนือจากประเด็นในข้างต้นเนี่ยครับ ทีมวิจัยก็ยังพบว่าวิธีการที่เหล่า supervisor สามารถนำไปใช้ได้เพื่อบรรเทาความกลัว แล้วก็ลดผลกระทบของความกลัวนะครับ ก็มีประเด็นดังนี้นะครับ อย่างแรกที่ทำได้เลยคือการสื่อสารถึงความคาดหวังที่ชัดเจนเกี่ยวกับความเป็นผู้นำครับ โดยเฉพาะในเรื่องของระดับความผิดพลาดที่องค์กรยอมรับได้นะครับ เพื่อลดความกลัวในด้านของความเสี่ยงต่อความกังวลที่พนักงานกลัวที่จะทำผิดพลาดเมื่อต้องได้รับบทบาทใหม่ สอง คือเป็นตัวอย่างของผู้นำที่ดีครับ ความกลัวอันดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือการถูกมองว่าเป็นเรื่องของการใช้อำนาจนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากการที่ภาพสำหรับผู้นำหลายๆคนเนี่ยที่คนมองอาจจะเป็นลักษณะเช่นนี้ครับที่เป็นภาพที่ติดมา ดังนั้นสิ่งที่องค์กรและผู้นำในปัจจุบันเนี่ยสามารถทำได้เลยคือการเป็นแบบอย่างที่ดีให้ดูครับ ทำให้พนักงานเห็นเลยครับว่าภาพของผู้นำที่ดีที่ไม่ได้ใช้อำนาจจนเกินขอบเขต ผู้นำที่แฟร์ ผู้นำที่ให้โอกาสคนอื่นเนี่ยเป็นยังไง และก็ข้อสามที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่างานวิจัยเนี่ยเขาพบว่าความกลัวเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นกับคนที่มองว่าภาวะผู้นำเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่ความกลัวเหล่านั้นเนี่ยครับแทบจะไม่มีผลกับคนที่มองว่าความเป็นผู้นำเนี่ยคือทักษะ ดังนั้นแนวทางที่สำคัญมากๆคือการสร้างความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับความเป็นทักษะของภาวะผู้นำครับ เพราะว่าคนที่มองภาวะผู้นำเป็นทักษะเนี่ยมีแนวโน้มที่จะยอมรับความผิดพลาดได้มากกว่า พร้อมที่จะพัฒนา พร้อมที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดเหล่านั้นได้ แล้วในขณะที่อีกกลุ่มเนี่ยมักจะมองว่าข้อผิดพลาดใดๆมันเป็นเรื่องถาวร มันเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเกิดมาไม่มีความเป็นผู้นำเพียงพอ ด้วยหลักการเหล่านี้นะครับ องค์กรสามารถช่วยพนักงานให้เห็นภาพเหล่านี้ได้นะครับ ในการที่จะสื่อสารว่าทักษะผู้นำเนี่ยครับเป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนได้ พร้อมกับการให้การสนับสนุนและโอกาสในการพัฒนามันขึ้นมา รวมถึงแบ่งปันเรื่องราวความผิดพลาดที่ผ่านๆมา และสิ่งที่ได้เรียนรู้ในฐานะผู้นำให้เหล่าพนักงานในปัจจุบันได้เข้าใจ ก้าวแรกของความเป็นผู้นำคือการยอมรับตัวเองในฐานะผู้นำให้ได้นะครับ และหนึ่งในอุปสรรคของก้าวแรกเนี่ยมักจะมาจากความกลัวถึงเรื่องต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อเราเข้าสู่บทบาทของความเป็นผู้นำแล้ว อย่างไรก็ตามครับองค์กรสามารถที่จะป้องกันและช่วยพนักงานที่มีความกลัวเหล่านี้ได้ด้วยการสร้างภาพลักษณ์ของผู้นำที่ดีให้เป็นแบบอย่าง สื่อสารข้อผิดพลาดที่ผู้นำเองก็พลาดได้เช่นกันครับ รวมถึงการสร้างความเข้าใจให้ตรงกันครับว่าความเป็นผู้นำเนี่ยคือทักษะที่พัฒนาได้และผิดพลาดเรียนรู้ได้ เพื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยความพยายามต่างๆในการพัฒนาความเป็นผู้นำองค์กรจะได้ไม่สูญเปล่าด้วยผลข้างต้นที่ว่าพนักงานเขาไม่ได้อยากพัฒนา และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี ทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.